สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Elite Luxe วันนี้เราจะพาไปพบกับกระบะพันแกร่ง Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย ภายในหรูหราและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมตอบโจทย์ทั้งสายลุยและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของความแข็งแกร่ง แต่เพิ่มความทันสมัยมากขึ้นด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ V-Motion ขนาดใหญ่ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมพร้อมระบบไฟส่องสว่างอัตโนมัติ และไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นยามขับขี่ในเวลากลางวัน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดุดัน พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่เสริมความบึกบึน ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด หรือ ยี่สิบ นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยด้านท้ายมีไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่และฝาท้ายที่ออกแบบให้ใช้งานสะดวกขึ้น เข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกพรีเมียมกว่าที่เคย ด้วยการออกแบบคอนโซลกลางใหม่ใช้วัสดุแบบ soft touch เพิ่มความหรูหราเบาะนั่งดีไซน์ใหม่แบบ Zero Gravity ที่ช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องเดินทางไกล หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเครื่องเสียงรอบทิศทางจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงยอดเยี่ยมแผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ใช้งานง่าย และที่สำคัญมีระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเพิ่มความสบายในการเดินทาง มาดูที่สมรรถนะกันบ้าง Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังดีเซล สองจุดสาม ลิตรเทอร์โบคู่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดขับขี่แบบออฟโรดที่ช่วยให้การลุยทางสมบุกสมบันเป็นเรื่องง่าย ระบบช่วงล่าง Multi-Link ที่พัฒนาใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการบรรทุก ในด้านเทคโนโลยี Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่าย Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยโดยราคาเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับกระบะที่ให้ทั้งความแกร่งหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยแบบนี้ นี่คือรีวิว Nissan Navara สองพันยี่สิบห้า ที่นำมาฝากกันวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Elite Luxe แล้วพบกันใหม่ในรีวิวรถสุดพิเศษคันต่อไป สวัสดีครับ